มีตัวพิเศษมาแนะนำให้กับพี่ๆได้รับชมกัน มันหายากมาก ตรงนี้โปรดเชื่อใจได้เลย เราจะได้เข้ามาเนี่ยในแต่ละเดือนในแต่ละครึ่งปีสามารถนับคันได้เลยนะฮะ เพราะว่ามันมีจำนวนที่น้อยมาก คลิปนี้เอาคันนี้มาครับ หนึ่งจุดเก้า เกียร์ออโต้ ตัวนี้ถือว่าเป็น บทเรียนชั้นดีนะครับ เพราะว่าอะไร หนึ่ง ตัวอย่างในการดูปีรถตัวนี้ง่ายมาก ตัวนี้จะเป็นรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด อ้าว หลายคนเอะใจแล้วว่า เฮ้ย ทำไม ยี่สิบเอ็ด ถึงเป็นตัวกระจังหน้าตัวปี สองพันยี่สิบสอง แบบนี้ รถมีการเปลี่ยนกระจังหน้ามาหรือเปล่า อ่า อันนี้คือคำถามที่น่าสนใจ เพราะนั้นนะครับเราก็ต้องดูตัวองค์ประกอบของมันอีกประมาณสัก สองสาม อย่าง หนึ่ง นั่นคือเบล สอง นั่นคือตัวปีรถ สาม นั่นคือตัวโมเดลการผลิต สำหรับตรงนี้เนี่ย เราย้อนกลับไปดูการเปิดตัวหรือว่ามีการ minor change เนี่ยมันก็คือจะเป็นปลายปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ หรือไม่งั้นเราก็สามารถดูจากตัวหน้าเล่มเล่มแรกได้นะฮะ เพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยมันเป็นหน้าแท้ไม่ได้มีการแปลงมานะครับ แต่มันจะเป็นตัวโฉมแรกหรือว่าล็อตผลิตแรกๆสำหรับปลายปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่มีการเปิดตัวกระจังหน้าใหม่แบบนี้มา ส่วนที่เหลืออย่างอื่นคือเหมือนกันหมดนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้มั่นใจได้เลย เราไม่มีการหลอกลวง เรามีแต่จะให้สาระนะครับที่คนไม่รู้จักกับตัวรถได้รู้จักกับตัวรถทำความเข้าใจกับมันง่ายครับ แต่ถ้าเกิดอย่างแบบนี้แน่นอนว่ารถใช้ทำมาหากิน ให้เรามีอาชีพเป็นหลักเป็นแหล่ง ให้เราเห็นเป็นตัวจำนวนจำนวนเงินก้อนนะครับ ที่มันง่าย แล้วก็สามารถคิดนู่นคิดนั่นคิดนี่ได้ อันรับประกันเลยว่าถ้าเกิดกับการซื้อ หนึ่งจุดเก้า คันนี้จบ ครั้งเดียวจบ ผู้หญิงเนี่ยถ้าเกิดยังวิ่งรถตู้ทึบอยู่ตอนนี้นะฮะ เกียร์ธรรมดามันฝืดไปแล้ว มันจำเจไปแล้ว มาเอาออโต้กับอันตอนนี้ดีกว่านะครับให้ดูเครื่องกันหน่อยครับ ตัวนี้ก็จะเป็น หนึ่งจุดเก้า ถามว่า สามพัน ตอนเดียวเกียร์ออโต้มีไหมไม่มีนะฮะ ถ้าเกิดส่วนใหญ่เนี่ยคือมันจะเป็นตัว หนึ่งจุดเก้า แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือจะเป็น สามพัน ออโต้แต่เป็นขับเคลื่อนสี่ล้อ ตัวนั้นน่าจะมีนะครับ ตรงนี้เนี่ยอันเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ ตั้งศูนย์ถ่วงล้อให้ แล้วก็ระบบไฟทุกอย่างมีการเช็คดูแลทั้งหมดนะฮะ ไอตัวแบตเตอรี่เนี่ยหลายคนกังวล นะครับ ตัวนี้มันเป็นแบตแบตเดิมติดรถมานะฮะ พวกแบบคราบขี้กงขี้เกลืออะไรพวกนี้ไม่มีเลยนะครับ เพราะนั้นการใช้งานเนี่ยสำหรับตัว หนึ่งจุดเก้า ออโต้คันนี้คือน้อยมาก และอีกอย่างหนึ่งถ้าเกิดเพื่อความกระจ่างใจ warranty ศูนย์เหลือ warranty ร้านมีให้ แต่คราวนี้เนี่ยถ้าเกิดจองกันตอนนี้นะ ออกรถในเดือนนี้จองตอนนี้อันแถมไม่นี่ให้อีกอย่างหนึ่ง ฟรีรถยกช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงให้อีกหนึ่งปี ของตรงนี้เนี่ยปกติมันต้องมีการชำระเป็นตัวเงิน แต่ถ้าเกิดอย่างสมมุติว่าเป็นลูกค้าอันมาเอาคันนี้จริงๆรถยกช่วยเหลือหนึ่งปีเนี่ยอันสามารถที่จะแถมให้ได้เลยทันที และถ้าเกิดอย่างสมมุติว่ามันหมดอายุในช่วงปีหนึ่งไปแล้วผ่านไปแล้วสามร้อยหกสิบห้าวันอยากจะต่อให้มันมีเหมือนกับตอนออกครั้งแรกมันจะได้ในราคาเต็นท์ โคตรถูกครับแต่มีติดรถไว้อย่างรถพวกนี้ถือว่าเป็นอะไรที่ปลอดภัยและก็สบายใจกว่า บางทีอาจจะน้ำมันหมดอาจจะไม่มีปั๊มในแถวบริเวณที่เราขับขี่ไปยางอาจจะมีการแตกนู่นนั่นนี่อะไรก็แล้วแต่ที่มันเกิดอุบัติเหตุมันจะมีรถยกตรงนี้คอยช่วยเหลือคอย support คุณลูกค้าที่อยู่ในทุกจังหวัดอยู่แล้วนะครับสวยมากนะเดิมๆและก็คือรถมันค่อนข้างที่จะหายาก นะครับคราวนี้เนี่ยอันให้ดูตัวด้านข้างแต่ถ้าเกิดบอกว่าหูน่าเสียดายทำไมไม่เป็นตัวสีเทาแลมโบถ้าเกิดอย่างนี้อันว่าง่ายเลยบางทีเนี่ยถ้าเกิดเราไปวิ่งกับบริษัทบางบริษัทที่เขาอาจจะมีการ fix ในเรื่องของปีรถในเรื่องของสีรถตรงนี้คือมันก็จะได้ง่ายนะฮะคือถ้าเกิดอย่างเราเห็นเนี่ยมันจะมีการเปรียบเทียบแบบนี้ครับบางบริษัทเนี่ยมีการกำหนดเป็นข้อกฎเหล็ก แต่รายได้ในการวิ่งดี ในบางบริษัทอาจจะปล่อยไม่ได้มีการกำหนดข้อกฎเหล็กอะไรเยอะมากแต่รายได้อาจจะน้อยกว่า พวกนั้นเนี่ยคือมันเป็นการตัดสินใจของพี่ๆในอนาคตเพราะว่ามาตรฐานของแต่ละที่มันไม่เหมือนกันส่วนคราวนี้เนี่ยอันนี้คือก็เป็นสิ่งที่อันแถมให้ล้อแม็กขอบสิบแปด สี่วงพร้อมยางใหม่ต้องเลือกเอาครับว่าจะเอาแม็กลายนี้หรือจะเปลี่ยนเป็นตัวแม็กลายอื่นแต่ถ้าเกิดถามว่าทำส่วนลดไม่เอาล้อแม็กแต่เอาล้อหลังกระทะผ่ายางบรรทุกได้ไหมทำได้ นะครับเผื่อบางคนเนี่ยอาจจะมีแม็กจากรถคันเดิมอยู่แล้วแล้วก็ถอดของอันออกแล้วก็ทำเป็นส่วนลดไปถ้าเกิดอย่างแบบนั้นอันทำได้นะครับภาษีพรบอันต่อให้แล้วฟิล์มเนี่ยมันโอเคแล้วเราไม่ต้องมายุ่งกับมันนะครับเพราะว่าแบบอย่างนี้ก็ถือว่ากำลังสบายตาดีนะครับคราวนี้ให้ดูตัวด้านใน ออโต้เนี่ยมันก็จะเหมือนกับ ตัวรถ ISUZU ทั่วไปนั่นแหละ แต่มันจะเปลี่ยนลักษณะให้มันดูดีแล้วก็สวยขึ้น คือถ้าเกิดอย่างเราลองดูเนี่ยมองว่ามันเป็นความเหลื่อมล้ำเนี่ยได้ไหมได้นะครับเพราะว่าถ้าเกิดพอเป็น S Auto ปุ๊บเครื่องเล่นมันเปลี่ยน มันเป็นเครื่องเล่นที่อยู่กับตัว L เพราะนั้นสำหรับตรงนี้ถึงจะไม่ใช่จอทัชสกรีน แต่มันก็มีตัวฟังก์ชันที่สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้ อันนี้แปลกมากเลยนะ ทำไมถึงตัวธรรมดาไม่ได้มีการใส่แบบ S Auto แบบนี้มาให้ อันนี้อาจจะมองว่ามันเป็นแบบจุดเล็กๆน้อยๆที่แบบเฮ้ยทำไมมันไม่ทำให้มันเท่าเทียมกันทั้งหมดมันก็น่าแปลกใจ แต่ถ้าเกิดอย่างดูในเรื่องของราคาป้ายแดงเนี่ย ตัว S เกียร์ธรรมดาเนี่ยประมาณ ห้าแสน กว่า ไม่เกิน ห้าแสนเก้าหมื่น แต่เกิน ห้าแสนห้าหมื่น แน่นอน เกิน ห้าแสนเจ็ดหมื่น แน่นอนแต่ไม่ถึง ห้าแสนเก้าหมื่น พอมาเป็นออโต้ปุ๊บเนี่ยราคามันจะโดดมาอยู่ที่ หกแสนสองหมื่น กว่าบาท อันนี้คือมันโดดมาเยอะมากเลยนะฮะนี่แหละคืออย่างหนึ่งที่สามารถเปรียบเทียบได้แล้วก็อีกจุดนึงก็คือไม่ต้องรอรถเข้าใจไหมครับ พอเวลามันจะมีการผลิตตัวเกียร์ออโต้มาทั้งทีเนี่ยมันไม่ได้มีเยอะมากมันจะเป็นในล็อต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 ในไตรมาสอะไรอย่างพวกนี้มันก็ว่ากันไปขึ้นอยู่กับในบริษัทประกอบบริษัทผลิตเขาจะมีการวางแผนมา เพราะนั้นถ้าเกิดอย่างบางที่เนี่ยไม่มีตัวรถสต็อกเอาไว้ รอรถโคตรนานอย่ารอนานแบบนั้นฮะเสียเวลาทำมาหากินนะครับคราวนี้เนี่ยตัวล้อหลังเนี่ยถ้าเกิดยังเป็นแบบนี้อันใส่กล่องโหลด แหนบจัดทรงใหม่ แล้วก็ ถ้าเกิดวิ่งบรรทุกเยอะไม่เกินสามตันเปลี่ยนใส่ล้อกระทะบรรทุกแล้วก็ยางบรรทุก เอ็กซ์ ซี ดี จบ อันนี้คือข้อมูลแบบง่ายๆนะครับเพราะว่าอย่างทั้งหมดเนี่ยในการเลือกนั่นขึ้นอยู่กับผู้ซื้อ ถ้าเกิดอย่างบางคนอาจจะบอกว่าอยากได้สเปค ที่บรรทุกไม่เกินสามตัน ประมาณสองตันหก สองตันเจ็ดแบบนี้เสริมแหนบเพิ่มนะเสริมแหนบเพิ่มได้แล้วก็เปลี่ยนอย่างที่อ่านได้มีการบอกในช่วงเมื่อตะกี้นี้นะครับแต่ถ้าเกิดเราไม่ได้วิ่งเยอะอยากได้เป็นแม็กสี่วงมันอาจจะมีความคุ้มค่ามากกว่า ตรงนี้เนี่ยสามารถเลือกลายอื่นได้ นะครับฝาท้ายเดิมนะฮะรถไม่เคยมีการโดนชนท้ายมาแน่นอนแล้วก็ตัวตู้ความสูงอยู่ที่สองเมตรสิบ ของพวกนี้มันเป็นสิ่งที่เราแถมให้กับลูกค้าฟรีแต่ก็เข้าใจครับบางคนมองภาพมาแบบนี้แหละ คิดว่า มันมันเป็นการขายรถตอนเดียวที่มีทุกอย่างมาครบหมดแล้วแต่จริงๆแล้วคือมันไม่ใช่ ถ้าเกิดอย่างเราทำเหมือนกับที่อื่นนะ พูดกันแบบตรงๆเลยนั่นคือต้องเป็นรถที่ไม่มีอะไรนั่นคือเราจะขายรถเปล่า แต่ถ้าเกิดอย่างการออกรถใช้งานในเชิงพาณิชย์ที่ปฏิพัทธ์ออโต้เราแถมล้อแม็กฟรีเราแถมใส่ตู้ฟรีเราแถมการจดทะเบียนลงเล่มฟรี ราคาเลยดีกว่าครับตัวเนี้ยเราตั้งราคาขาย ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ถูกกว่าเกียร์ธรรมดาป้ายแดงเยอะ ถูกกว่าเกียร์ออโต้ป้ายแดงมือหนึ่งเยอะ มันจะประหยัดไปมาสัก เจ็ดหมื่น เกือบ แปดหมื่น บาทตีซะว่า แปดหมื่น ลงท้ายด้วยศูนย์ แปดหมื่น ตรงนี้เนี่ยเราไม่ต้องดาว เก็บเงินไว้แต่งเก็บเงินไว้ทำอย่างอื่นดีกว่าเยอะ นะครับจดทะเบียนลงเล่มฟรี ใส่ตู้ฟรีเลือกความสูงได้เปลี่ยนใส่คอกยังทำให้ฟรีนะฮะเสริมแหนบล้อหลังกระทะยางบรรทุกทำได้หมดเลยครับ แล้วก็รับประกันเครื่องเกียร์หกเดือน หนึ่งหมื่น กิโล และอย่างที่อันบอกตอนที่เราดูตัวเครื่องไป ถ้าเกิดจองตอนนี้อันแถมรถยกช่วยเหลือฉุกเฉินยี่สิบสี่ชั่วโมงให้อีกหนึ่งปี ไม่มีการชำระเงินในส่วนใดเลยทั้งสิ้นแม้แต่บาทเดียวเครดิตดีฟรีดาวไม่มีเครดิตอย่ามากังวลว่าต้องใช้เงินออกรถเยอะไม่เยอะหรอกครับแต่สิ่งที่มันแน่นอนอยู่แล้วนั่นคือเราต้องได้ตัวรถ สนใจโทรติดต่อมาเลยนะฮะศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ สี่ เก้า ห้า สี่ บอกว่าดูคลิป หนึ่งจุดเก้า ออโต้ตอนเดียวคันนี้มาจองร้อยเดียวและซื้อกับอันปฏิพัทธ์ออโต้เท่านั้นและเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้อันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ